เอากลับมาเรื่องการเมืองคุณดมพร
การเมืองไม่มีอะไรเนี่ย
ปรับครม.ไงหลังอภิปรายเนี่ย
ใครพูดยังไม่เห็นมีใครพูดเลย
โหนวารินพูด
<laughs>
<laughs> โหนคมช.บอกว่าจะปรับครั้งใหญ่
โหนกมชนี่มันคสชคนละอันกัน
อะ มันก็คนเดียวกัน
ก็มันคนละยุคกันน่ะ
มันทำได้ทำนายได้ทั้ง
สมัยกมชก็เชื่อโหนน่ะยุคนี้ก็เชื่อโหนไหมล่ะ
ปี ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาทำนายแล้วว่าจะปรับครม.ปรับใหญ่
มันส่งมันทำนายหรือว่าเอาวงในไปพูด
วงในก็รู้จากใครอะ
<laughs> ไม่รู้แหละก็รู้คนข้างในอ่ะ
<laughs> รู้รู้ รู้รู้จากใคร
รู้จากคนข้างในนั่นแหละ
อืม
โหนกมชว่าสมัยก่อนกมชโอ้โหไปหาถึงบ้าน
ผมว่าทำนายแบบวิเคราะห์
ก็ โหนมันเอาข้อมูลจากไหนมาล่ะ
ทำนายแบบวิเคราะห์
จะเอาข้อมูลตัวเลขจากไหนมาถึงจะบอกว่ามีปรับครม.ถามว่าตัวเลขไหนอ่ะ
มันต้องทำนายแบบโหนสวดิโหนสวเนี่ยคือเขาดูจากทิศทางดวงดาว
แล้วดวงดาวไหนจะบอกเรื่องปรับครม
เขายังไม่ทำนายเขายังไม่ทำนายอันนี้โหนวาริน
ดวงดาวมันกำหนดไว้ในครม.หรือเปล่าล่ะ
อืม
ดวงดาวสมัยก่อนมันมีไหม
เขาดวงเมืองไม่เกี่ยวกับดวง ไม่เกี่ยวกับดวงของสวหรือสภา อันนี้ก็ทำนายดวงเมือง
คือไอ้ตำราเลยนะตำราพรหมชาติเนี่ยก็เขียนมาตั้งไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วก็อยู่งั้นเราบอกโหนเป็นเรื่องของสถิติสถิติมันต้องเก็บข้อมูลวิจัยต่อเนื่องสิไม่ใช่ว่าใช้ตำราเล่มเดียวใช้กัน
อืม เออ
จนโลกแตก
ก็ดวงดาวมันไม่เคลื่อนมันอยู่ที่เดิม <laughs> มัน
<laughs>
มันมันหมุนอยู่ในที่เดิมในวงเดิมรอบมันน่ะ
ก็เห็นโอ้โหโหนแต่โหนแต่ละโหนเนี่ยพอ
อืม
สิ้นปีปั๊บนี่ปีนี้จะโกลาโหนจะโน่นจะนี่จะจลาจล อะไรเยอะแยะไปหมดแต่สุดท้ายไม่ได้เห็นเกิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
โหนวารินบอกว่าจะมีการปรับใหญ่แต่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมแล้วก็ยังอยู่ภายใต้การดูแลของสามป
ก็เห็นบอกจะเอาอะไรนะสิ่งไม่คาดคิด เอาฝ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาด้วยเหรอ
ก็อาจจะมี
เพื่อไทยเหรอกลุ่มไหนที่ไม่คาดคิดนะ
ก็ถ้ากลุ่มที่บอกว่าตรงข้ามกันเนี่ย ตรงข้ามกันเลยก็ต้องเพื่อไทย
ไม่ใช่นี่เหรอ
ใครอนาคตใหม่
เสรีรวมไทยอ่ะ
ไม่เสรีรวมไทยมีกี่เสียง
ก็เจ็ดเสียงครม.หนึ่งคนอ่ะ
เจ็ดเสียงมันน้อยไป
มันน้อยอะไรแล้วมันน้อยไปอะไรอ่ะ เจ็ดเสียงแล้วเขายกมือให้พลเอกประวิตรตั้งสามคนอ่ะ
แต่ ทำไมไม่ยกให้ประยุทธ์อ่ะ
เขาบอกว่าเป็นแผน
<laughs> เป็นแผน
เป็นแผนต้องการให้เห็นว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคนไม่เอาแล้วเห็นไหมขนาดสสยกมือให้พลเอกประวิตรมากกว่า
เป็นแผนทำลาย
เป็นแผนเสี้ยม
เออทำลายเขาเขาสามัคคีกอดคอเนี่ยมันมัดใส่เข้าไปตรงกลางเนี่ย
โอ้ยรู้จักสามปอน้อยไปเขากอดคอตั้งแต่เป็นร้อยเอกร้อยตรีร้อยโท
ก็นั่นน่ะสิ แต่ว่าความเป็นไปได้น่าจะเป็นเพื่อไทย
เพื่อไทยจะเอามาตำแหน่งเดียวเหรอ
ก็ไม่รู้อาจจะมีมาแค่สัก
มีกลุ่ม
อาจจะมีบางกลุ่มมา บางกลุ่มไม่มา
พรพิมลธรรมสารเป็นจะได้เป็นรัฐมนตรีเหรอ
ก็กลุ่มที่แอบไปคุยกับประวิตรอะใครอะ
ก็ที่อยู่ยั้งยืนยงก็พรพิมลธรรมสารนี่แหละ
ไม่รู้กลุ่มไหนล่ะกลุ่มไหนที่แอบไปคุยกับประวิตรอะ
ต้องแอบด้วยเหรอ
ไม่รู้เขาบอกว่าแอบไปคุย
ก็เห็นพรพิมลยกมือสวนเพื่อไทยตลอดอ่ะ
เนี่ยก็บอกแอบไปคุยแล้วก็ไม่รู้ตกลงอะไรกันทำให้ไม่มีการอภิปรายพลเอกประวิตร
โอ้ยตั้งแต่คุณเฉลิมแล้ว
อ่านั่นแหละคุยอะไรกัน
คุณเฉลิมมาเป็นรัฐมนตรีอุดมศึกษาเหรอ
ไม่รู้ใครใครตั้งให้ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าคนที่จุดอ่อนที่สุดตอนนี้เนี่ย
อืม
ถ้าถ้าในทางการเมืองถ้าเป็นแน่ภาพลักษณ์นะ
อืม
คุณธรรมนัส
ธรรมนัสนั่นเรื่องภาพลักษณ์แล้วก็คะแนนเขาก็ได้
แต่ว่า น้อยสุด
น้อยสุด
แต่ว่าโดยโดยศักยภาพโดยพื้นที่แล้วเนี่ยเขาคุมภาคเหนือแล้วเขาก็ทำคะแนนได้มาพอสมควร
อืม อืม อืม
ถ้าปรับออกนี่ก็จะมีปัญหาภายในรัฐบาลหรือเปล่า ยกเว้นว่าส่งตัวแทนเข้ามา
แล้วและ และตอนนี้เขาก็ขยายอาณาจักรมาด้วยนะ ขยายอาณาจักรมาพื้นที่ภาคใต้บางส่วนเนี่ยธรรมนัสเข้าไป ดูแลอยู่
ยึดแล้ววะ
ดูแลอยู่
ไม่สสใต้ไม่มีศักยภาพพอดูแลตัวเองเหรอ
ธรรมนัสเขาคนใต้นะ
เอาล่ะ
เขาเนี่ยเป็นคนเกิดที่พะเยา
แต่พ่อเป็นคนใต้
ไม่ใช่ พ่อเขาเนี่ยที่เอามาดูแลเนี่ยเป็นพ่อที่เลี้ยงดู
พ่อเลี้ยง
พ่อเขาเนี่ย พ่อเป็นพ่อเฉยๆพ่อเลี้ยงดูแล
พ่อบุญธรรม
พ่อบุญธรรมหรือพ่ออะไรไม่รู้อะแต่ไม่ใช่พ่อจริงอะ ไปเจอเขาที่พะเยา
แล้วเอามาเลี้ยงที่นคร
แล้วขอมาเลี้ยงที่โน่นที่ปัตตานี นราธิวาสโน่น
เอาเหรอเอาไม่ใช่นครนะ
อืม ไม่ใช่
แล้วอยู่นราธิวาสกี่เดือนนะ
อยู่ตั้งแต่เด็กจนโต
เหรอพูดจาวีได้ไหม
ตอนแรกเนี่ยไปอยู่ที่เบตง
โอ้ยไปตรงมันย่านคนจีน
ไปอยู่เบตงแล้วพ่อเนี่ยทำงานรถไฟด้วยอะไรอย่างเนี่ย ย้ายมานราธิวาส
อืม
แล้วแล้วก็มาโตที่เนี่ย
นราธิวาส ตัวนราธิวาสนะ
อืม
สุไหงโกลก
วันก่อนเนี่ยธรรมนัสลงไปที่บ้านเกิดนะจัดงานต้อนรับกันมโหฬารเลย
สุไหงโกลกไงเขาเคยไปจัดแข่งฟุตบงฟุตบอลอะไรเนี่ย
อืมนั่นเขาอยู่ย่านนั้นนะ
เพราะว่าเพราะว่าฝั่งนราธิวาสเนี่ยถ้าเป็นตัวเมืองนะไม่มีรถไฟ
อืม อืม เออนะ
รถไฟไปอยู่ที่สุไหงโกลก <laughs>
<laughs> โคโล อืม
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่ก็ไปเจอแล้วก็ รู้สึกว่าพ่อที่เอามาเลี้ยงจะไม่มีลูก แล้วไปเจอเด็กคนนี้มันวิ่ง อยู่แล้วก็
วิ่งเล่นอยู่
แล้วบอกว่าหนูหนูจะไปเรียนหนังสือไหม อันนี้ก็บอกไปเรียน
แต่พะเยาสมัยก่อนมันยากจนนะ
อยากโจรเนี่ยไป ก็เลยไปขอจากพ่อมาพ่อก็ให้มาก็มาเลยเก็บเสื้อผ้ามาเลย
อื
อืม
ม อ่ะ
เขาเขาก็ไปเยอะเลยนะสสหลายคนใน ภาคใต้เริ่มมาอยู่กลุ่มของคุณธรรมนัสนะ
ในภาพลักษณ์ไม่ดีเดี๋ยวเขาสอนมามาอยู่กันจังอ่ะ
ก็สสใต้เนี่ยไม่มีหัว
ตอนนั้นไม่มีศักยภาพพอเหรอ
มันไม่มีหัวมีแต่ตัวกับหาง
ไม่มีหัวแล้วไม่มีเงิน
ไม่มีหัวเงินก็ไม่มี <laughs> เงินก็ไม่มี
<laughs> หัวที่มีเงินน่ะ
อืม หัวเนี่ยเดิมเขาคิดว่าผู้การชาติ พันเอกสุชาติจันทรโชติกุลเนี่ยจะมาเป็นหัว
อืม
แต่ว่าพันเอกสุชาติเนี่ยก็ไม่เป็นสสอีก
ไม่ได้คุณเอกสุชาติ แล้วก็มีแผลอยู่บางส่วนเหมือนกันหรือเปล่า
มีแผลมีแผลอยู่บ้างบางส่วน พันเอกสุชาติเองนี่อาจจะมาเข้ากวนของธรรมนัสด้วยซ้ำไป
<laughs>
<laughs> จะมาเข้ากวนเนี่ย
เพื่อนนายกเนี่ยนะ
อืม
มาเดินตามหลัง
ก็เนี่ย
ร้อยเอก
เมื่อยังมีปัญหาเพราะพันเอกสุชาติก็ไม่ใช่คนมีตังค์เป็นของตัวเอง
อ๋อ
ผมว่ามีตังค์ของคนอื่นมาจ่ายเนี่ย
อ่ะไม่พูดเรื่องตังค์ดีกว่าเดี๋ยว
<laughs> เอาตังค์คนอื่นมาจ่ายเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้าลึกไปหน่อย
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคือใครมีเสเสเจี๊ยบเป็นคนดูแลอยู่
เป็นสวมาแล้ว
เป็นสวแล้ว
อ่า
แล้วใครจะดูแลเนี่ยมันไม่มีสสพลังประชารัฐในภาคใต้เนี่ยมีสิบสองคน
สิบสองคน
ไม่มีรัฐมนตรีสักคน
กับมันไม่ไม่รู้ว่า
ทุกคนมีศักยภาพเป็นได้หมดนะ
ศักยภาพด้านไหนล่ะ
ไม่รู้เขาบอกกันเขาบอกว่าเขาก็เป็นได้รัฐมนตรี <laughs> เขาบอกเอง
มันเป็นได้หมดแหละผมก็เป็นได้รัฐมนตรีมันจะยากอะไรล่ะแต่ว่าทำงานได้เปล่าจะคุมเสียงสิบสองเสียงได้เปล่าล่ะต่างคนต่างมาต่างคนต่าง
อืม เออ เออไม่
ต่างคนต่างเก่งก็เห็นทะเลาะกันวุ่นวายไม่หมดเหรอ
ก็
แค่ส่งนายกอบจใน
ความคิดเห็นไม่
ในบางจังหวัดใน
แค่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
แค่ส่งนายกอบจในแต่ละจังหวัดเนี่ยโอ้โหจะเอาคนของตัวเองเข้าไปทะเลาะกันวุ่นวายอยู่น่ะ
<laughs>
นะ
อืม
อ่ะนี่เรื่องปรับครม.ต้องรอดูนะว่า ดรสุวิทย์เมสินทรีนี่จะเป็นเป้าแรกหรือเปล่าเพราะว่าธรรมนัส
ผลงานมีไหม
เนี่ยคุณธรรมนัสเนี่ย คือในแง่ภาพลักษณ์
อืม
ใช่ไหมอาจจะโดน ไม่ดีอาจจะโดนปรับออกได้แต่ในแง่ภาพลักษณ์นะแต่โดยศักยภาพเขาคุม
อ่าอืมอืม เขาก็มีคุมภาคเหนือแล้วก็
ภาคเหนือ อ่านี่เป็นคุมภาคกลางแต่ว่า คนที่ภาพดีๆแต่ว่าไม่รู้ผลงานมีหรือเปล่านะอย่างดรสุวิทย์เนี่ย
อืม
อันนี้จุดอ่อนนะเพราะแกประกาศผ่านเฟซล่าสุดเนี่ยบอกว่านี่ผมเป็นคนเดียวที่ไม่เข้าพรรคไม่พวกไม่มีอะไร
อืม
แค่นี้ก็จบแล้ว
อืมไม่เข้าพรรคไม่เข้าพวกด้วย
ไม่มีพวกทำงานอย่างเดียว
อืม <laughs> อย่างนี้ก็ยุ่งเหมือนกันนะ
แต่พวกก็ไม่ยุ่งกับกิจกรรมกับพรรคพวกก็เลยเนี่ยมันจะอยู่ยังไงอ่ะ
อืม จริงๆแกก็เป็นคนเริ่มในการตั้งพรรคนี้มาเหมือนกันนะเออ
สี่สี่ยอดกุมารนะ สี่ยอดกุมาร
เริ่มมาเหมือนกันนะ
ก็สี่คนกอบศักดิ์ อุตมะ
อืม
สนธิรัตน์
อืม
สุวิทย์ แต่สนธิรัตน์หลังๆนี่ฐานเมื่อก่อนเข้ามาใหม่ๆฐานก็ไม่มีตอนหลังก็พยายามที่จะ สร้างฐานเข้ามา
ก็ต้องสร้างฐานนี่เพราะว่า
เห็นเอาสสสอบตก
เออมาเป็น
ของกลุ่มบ้านริมน้ำมาเต็มไปหมดเลย
มาเป็นกลุ่มมา
ได้ทำงานทำการอะไรบ้างน่ะ
คือสนธิรัตน์ก็ต้องสร้างกลุ่มขึ้นมา
นะ
แล้วก็มีคณะบริหารร่วมเนี่ย
เพราะเขาเป็นเลขาธิการพรรคนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีผลงานไม่มีพวกก็โดนบี้ออกอะสามมิตรบี้อยู่ทุกขณะชั่วที่เวลา
อืมอืม วันก่อนผมได้มีเจอกับสนธิรัตน์นะผมเจอโดยบังเอิญในลิฟต์ แล้วแกก็บอกว่า เอ๊ะคุณแกเรียกผมว่านายหัวไทร นายหัวไทรช่วยเช็คดูหน่อยทำไม มีคนปล่อยข่าวจะปลดผมอยู่เรื่อย
แล้วก็เป็นจุดอ่อนไง <laughs> ไม่มีฐานในพรรค
ผมว่าอาจจะไม่ใช่จุดอ่อนเป็นจุดที่คนต้องการที่จะเอากระทรวงนี้
ทั้งตำแหน่งในพรรคด้วยทั้งตำแหน่งในกระทรวงด้วย
อืม ทั้งในพรรคเป็นเลขาธิการพรรคก็มีคนอยากจะเอาอยู่
อ่า อ่า
รัฐมนตรีพลังงานก็มีคนอยากจะเอาอยู่
แน่นอนแล้วก็ตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลนะตั้งสองน้ำคนจะเอาใช่ไหมทั้งณัฐพลทีปสุวรรณ
อืม <coughs> เออ อืม
ตอนแรกก็มีชื่ออยู่แล้วก็ไปอยู่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแถลงข่าวกันตั้งหลายรอบ
อืม
ใช่ไหมพอมาเลขาธิการพรรคล่าสุดนี่อนุชานาคาศัยก็บอกว่า
อืม
ควรจะเหมาะสมเพราะคน เป็นเลขามันควรจะมีเวลาให้พรรคไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีไม่มีเวลา
อืม
นี่คืบเข้ามาเรื่อยๆเบียดเข้ามาสามมิตรเนี่ยเพราะก่อน
<laughs> อืม เมื่อกี้พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงณัฐพลผมก็งงเหมือนกันว่ามีผลงานไหนบ้างเนี่ย ณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ย
คือกระทรวงศึกษาไม่ค่อยเป็นข่าวไงเราก็เลยไม่รู้แต่ผลงานเยอะ เขาบอกว่าอย่างนั้น
เยอะ
ก็จะส่งเมียลงผู้ว่าได้อะ
ผลผลงานเยอะผลงานดีมันต้องมีคนเห็นดิ
ก็ส่งจะส่งเมียลงผู้ว่าได้อะผลงานมีหรือเปล่าล่ะ
จะส่งแต่ว่าส่งแล้วได้ไหม
ไม่รู้
<laughs> จะส่งแล้วส่งแล้วได้ไหม คะแนนเนี่ยจะชนะ รสนาหรือเปล่า
<laughs> รสนาตัวสี่ตระกูล
รสนานี่เขาประกาศแล้วว่าเขาจะลงสมัครรับเลือกตั้ง
เขาประกาศนานแล้วแล้วเขาเดินสายนี่คุยกับพวก
อ่า
เอ็นจีโอคุยกับชาวบ้านตลอด
อันนี้เทียบเฉพาะผู้หญิงกับผู้หญิงนะ ผู้หญิงกับผู้หญิงนะ คุณคุณคุณภรรยาชื่ออะไร
ทยา
ทายาทิรุวรรณ จะสู้รสนาได้ไหม
ไม่รู้พรรคพรรคก็เอาป่ะล่ะ
อันนี้ยังไม่ยังไม่รวมไม่ได้คิด ชัดชาติด้วยนะไม่ได้เอาสองคนพ่อ
อืม อ่ะในรัฐบาลก็ดูดูจะไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกกระแสเพื่อมเล็กน้อย
อืม ฮะ
นะครับนะไม่
มันก็เพิ่มอยู่ที่เด็กนักศึกษาเนี่ย
นักศึกษานี่ต้องมาวิเคราะห์ยาวๆพรุ่งนี้ดีกว่า
อืม เลยอืม
จุดติดจริงหรือเปล่า
บางคนบอกว่าติดแล้ว
ติดแล้ว
เดี๋ยวน่าเจอกันได้ประสงค์
ไปได้ยาวแค่ไหน
เออไม่รู้บางคนบอกว่าจุดไม่ติดหรอกมันหลอมแหลมอะไรเนี่ยบางคนว่างั้น
นะ
อืม แต่ว่า จริงแล้วมันจะจุดติดจริงไหมแล้วก็ใครอยู่เบื้องหน้าอยู่เบื้องหลังเขาด้วย
อ่า ข้อมูลปัจจัยต่างๆที่จะมาให้ครบถ้วนพรุ่งนี้มาเจอกันนะ
อืม อืมเอาวันนี้เวลาหมดนะ
ครับ
เอาเวลาหมดลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ